สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช้างน้องแป้งค่ะ ก็ไม่ได้ลงนานแล้ว กลับมาลงอีกทีนึง แป้ง สวัสดีเร็ว แป้ง สวัสดีเร็ว ดีสวย สวยค่ะ แป้ง สวยหน่อย สวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแป้งไม่ได้ทำงานค่ะ กินอย่างเดียว กินจนเป็นหมู อ้วนมาก แน่ บังคับ <laughs> แค่นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องช้างน้องแป้งค่ะ วันนี้คุณยายไม่ค่อยสบายค่ะ อันนี้คุณยายคำแก้ว ท้องอืด เนื่องจากไม่มีลูกค้าให้รับ กินแล้วก็กินเยอะท้องอืดไปหน่อย แต่อาการนางก็ดีขึ้นแล้ว พานางมาชมจระเข้ อยู่ข้างๆบ่อจระเข้ คุณยายก็เริ่มขี้ออกแล้ว อาการดีขึ้นแล้ว กินอย่างเดียว ไม่มีลูกค้า พาคุณยายมาดูจระเข้ตัวใหญ่
ชาย ทำไมมึงไม่กลับประเทศมึงวะ
เดินออกกำลังกายก่อน
ดู โอ้ย แล้วพ่อ เดี๋ยวตีแล้ว